มีวิธีการปรุงดินผมแบบจะมีใบทำสาปุ๋ยคอกนาดินราดรดด้วยน้ำหมักจุลินทรีย์ครับที่ผม
อืมครับครับ
เฮ็ดเองธรรมชาติของพืชมันนี่มักดินบ่แน่นครับหากมันดิ เจริญเติบโตได้ดีต้นไม้มันก็เจริญเติบโตได้ดีครับ
ครับผม ครับ
กระดาษไอ้ถุงไอ้อาหารของ
ครับ
ไก่ชนครับ เพิ่นเอาไปถิ่มผมก็เลยเอามาดัดแปลง เอาพยายาม save ทุนให้ได้มากที่สุดพยายามบ่ต้องลงทุนหยังหลายเฮามองวัสดุที่อยู่รอบข้างเฮาก่อนเอามาดัดแปลงอย่างนี้ก็ปลูกก็ได้กินอยู่ครับใส่ซ้ำนี่
ครับ
ปลูกบักเขือเฮาใส่แต่ปุ๋ยมันก็บ่งามนี่ครับคันเฮาขาดการใส่ใจดูแล
ครับสวัสดีครับพบกับรายการเกษตรกรไทยสร้างรายได้นะครับ อี พี นี้นะครับผมอยู่ที่ค่ายทหารนะครับกองพันทหารม้าที่หกค่ายศรีพัชรินทร์นะครับเดี๋ยววันนี้สิพาไปเยี่ยมชมนะครับแปลงผักของจ่าแผนนะครับ โดยจ่าแผนมีการปลูกผักต่างๆนะครับในสวนหลังบ้านนะครับแล้วก็ข้างบ้านพักนะครับเดี๋ยวสีเบื้องว่าจ่าแผนมีการปลูกแล้วก็มีการดูแลผักของเจ้าของอย่างไรนะครับไปดูกันครับ
สวัสดีครับผมจ่าสิบเอกขุนแผน สิลาโคตรครับสังกัด กองพันทหารม้าที่หกกรมทหารม้าที่หก ในพระองค์สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถค่ายศรีพัชรินทร์ครับ
ตอนนี้เขาอยู่สวนผักซื้อยังครับ
ตอนนี้คืออยู่สวนผักดินดีครับ
ครับ
สวนผักดินดี
สวนผักดินดีนี่ตั้งอยู่ไสครับ
ตั้งอยู่ไอ้ค่ายศรีพัชรินทร์ครับกองพันทหารม้าที่หกครับ
ตั้งอยู่ข้างบ้านพักจังซี่ป่ะครับ
แม่นครับ
ครับ
อยู่หลังบ้านพัก
ครับผมเดี๋ยววันนี้สิจ่าแผนนะครับถ้าชมว่าใน ข้างบ้านหรือว่าแปลงผักของจ่าแผนเนี่ยมีการปลูกผักชนิดใดแน่แล้วก็มีการดูแลอย่างไรแน่นะครับเนาะ
ได้ครับเชิญครับยินดีครับ ครับสำหรับได้ไอ้แปลงผัก ในสวนของเรานี่ก็จะเน้นเป็นพวกสลัดครับ สลัด ไว้สำหรับไว้กินแล้วก็ไว้จำหน่าย
ครับ
ครับมันจะมีพืชผักสวนครัวต่างๆครับเฮาเฮาปลูกไว้พวกนี้ปลูกไว้ถ้ากินครับ
ครับผม
ปลูกไว้ถ้ากิน คือเฮาเฮาบ่ได้ได้ซื้อครับ
สลัด ครับอ่าจังเช่นแปลงนี้มีสลัดอย่างเนี้ยครับ
แปลงนี้จะมีคอสครับอันนี้เรดคอสอันนี้สลัดแก้ว อันนี้จะเป็นสลัดอิตาลีครับ ครับ
ครับผม
ในแปลงนี้จะ mix กันนะครับ mix สลัด
คือปลูก
ร่วมกัน
ทั้งหมดเลยมั้งครับนี่คือสลัดทั้งหมดที่สามารถปลูกได้
แม่นครับแม่น แม่น แม่นครับ
ครับผม
คือความหมายที่เฮายกพื้นขึ้นสูงนี่คือทางหลังทางล่างนี่มันเป็นมันเป็นหิน
ครับ
มันเป็นหินเฮาก็เลยยกยกพื้นขึ้นโดยการเอากระเบื้องครับกระเบื้องเก่า
อืม ครับ
มาห้องขึ้นแล้วก็
เอานี่สิมีกระเบื้องอยู่ข้างล่างเห็นป่ะครับ
ปรุงดิน แม่นครับกระเบื้องครับนี่เป็นกระเบื้องเก่า
อ่าแล้วก็มีดินบ่ครับ
กระเบื้องเก่า แม่นครับดินคือเฮาผสมแล้วเฮาจังเอามาใส่ครับ
ครับ
เฮาจังมาใส่
อ่าจ่าแผนเฮ็ดขนาดเท่าไหร่ครับกระถางนี่
ขนาดนี้ความกว้างนี่คือความกว้างของกระเบื้องคือเมตรยี่สิบครับ
ครับ
ความยาวผมเอาตามกระเบื้องครับผมเอาสี่แผ่นมันจำกัดด้วยพื้นที่ คือเวลาเฮาสิขนดินมาใส่เฮาก็
อืม
มันจังบ่ไอ้ลำบากเฮานะครับแต่เฮ็ดแคบ
ครับ จักแปลงครับอยู่นี่
อยู่นี่ห้วย
เฉพาะของสลัดครับ
ของสลัดนี่จะมี วันหกเจ็ดแปลงครับ
อืม
ครับ
แล้วมีอีกข้างหลังอีกกันบ่ครับ
มีมีทางหลังครับ อันนี้เป็นข้างบ้านโซนข้างบ้าน
อ๋ออันนี้ก็แม่นบ่ครับเนี่ย
อันนี้ก็แม่นครับเฮ็ด
อันนี้คือรูปทรงสามเหลี่ยมครับอันนี้จั่งใด
สามเหลี่ยมคือมันจำกัดโดยพื้นที่ผมก็เลยออกแบบไปจั่งซี้นะครับ
ครับ พื้นที่นี่คือพื้นที่ข้าง
ข้างข้างบ้านพัก
ข้างบ้านพักเลยบ่ครับอ๋อ
ครับข้างบ้านพัก ปกติมันก็เป็นหญ้ารกซื่อๆเราก็
ครับ
เฮ็ดให้มันมีประโยชน์โดยการเรามาปลูกผักใส่จั่งนี้ครับเราก็
อืม
รุ่นน้องเพิ่นไอ้ขายอาหารทะเลนะครับเพิ่นมีลังโฟม
ครับ
ดีกว่าไปถิ่มผมก็เลยเอามา
ครับ
ดัดแปลงเป็นแปลงผัก
อ๋อเป็นแปลงผักพร้อมบ่ครับอันนี้ได้เจาะรูเจาะหยังบ่ครับข้างล่าง
แม่นครับ เจาะเจาะรูข้างล่างครับ
ครับ
อันนี้มันสิ ข้อดีของมันก็คือไอ้ เราสามารถเวลาเราสิเปลี่ยนดินจั่งซี้เราก็ยกได้ง่าย
อืมครับ
แต่แต่คันแปลงซั้นเราก็เปลี่ยนดินเราก็ใช้แนวมาตัก ครับ
อ๋อครับ
หลังจากปลูกแต่ละล็อตแต่ละล็อตเนี่ยหลังจากเก็บแล้วเรียบร้อยเราต้องไปตากดินก่อน
ครับ
เราก่อนเราสิมาปลูกต่อ
อืม
ครับ
ดินของจ่าแผนนี่มีวิธีการปรุงดินหรือว่าการเตรียมดินจั่งใดครับ
มีครับมีมีวิธีการปรุงดินผมแบบ มีจะมีใบทำสาแล้วก็ปุ๋ยคอกหน้าดิน แล้วก็ผมจะ ราดรดด้วยน้ำหมักจุลินทรีย์ครับที่ผม
อืมครับ
เฮ็ดเองครับ
ก็คือเฮ็ดขึ้นเอง
แม่นครับเฮ็ดขึ้นเองบ่ได้ซื้อครับ
ครับ มีดินบ่ครับนี่จั่งซี้หรือว่าเป็น
มันมันเป็นไอ้
อ่า ดินดีจั่งซี้บ่ครับ
แม่นครับมันเป็นไอ้หน้าดินหน้าดินดินเพียงเล็กน้อยเองครับ
ครับ
ส่วนมากจะเป็นไอ้อินทรีย์วัตถุพวกใบ สำสานะครับ
อืม
ใบสำสากับปุ๋ยหมัก
ครับ
ใบเบิ่งนะครับมันจะเป็นนุ่มๆมันจะบ่แน่นนะครับ
ครับ
ธรรมชาติธรรมชาติของพืชมันนี่มักดินบ่แน่นครับรากมันสิ
ครับ
เจริญเติบโตได้ดีต้นไม้มันก็เจริญเติบโตได้ดีครับ
ครับผม
ถ้าดินแน่นๆนี่ ต้นไม้เฮาก็บ่งาม
ครับ
ผู้ใดก็ว่าเป็นหยังมาบัดเฮาปลูกคือบ่งาม
อืม
ดินนี่ ก็ญ้อนว่านี่แหละครับไอ้ดินสำคัญครับองค์ประกอบเลยครับดินครับ ถ้าดินเฮาแน่นมันไอ้พืชผักเฮาก็บ่งาม
ครับผม
จั่งนี้ผมก็ ไปกวาดใบไม้มามาเฮ็ดหมักไว้
อ๋ออันนี้บ่
แม่นครับ
โซนเตรียมอะ
ครับอันนี้อันนี้หมักไว้ครับ
ครับ
หมักไว้ผมหมักไว้ จากเป็นใบไม้หลายๆนี่มันย่อยสลายได้ทั้งนี้แหละครับ
ครับ
คือเฮาอยากใส่ตอนใดเฮาใส่เลยคือปุ๋ยเฮาผลิตเองครับเฮาบ่ได้ซื้อเลยครับ
อืมอันขาวๆนี่คือว่าคือดีเนาะครับนี่
เฮา เป็นเป็นแม่นครับเป็นล่าล่าดีนะครับเด็ดล่าดี
ที่เป็นล่านี่ ครับ
ไอ้พืชสามารถนำไปกินได้เลยนี่แบบนี้
ครับ
ครับ
อันนี้ปลูกคืองามเลยบ่ครับนี่
แม่นครับงามเลยครับ ส่วนมากผมก็ตักใส่นี่แหละครับ
ไปเริ่มมากเลยครับคือได้มา ตอนแรกๆเนี่ยเริ่มจั่งใด
ตอนแรกๆคืออยากปลูกผัก
ครับ
ไว้ถ้ากินเจ้าของนี่แหละ
ครับ
ปลูก พอได้อยู่ได้กิน บัดนี้มันก็พอมีพื้นที่ตัวเราก็เลยลองครับเลยลอง
อืม
หาวิธีคิดหาวิธี
ครับ
ว่าเฮ็ดจั่งใดเราจั่งสิปลูกได้ในเมื่อข้างล่างน่ะมันเป็นหินเป็นนั่น
อืม
ครับผมก็เลยทำการยกยกแปลงขึ้น
ครับ
โดยการเฮ็ดฮ้านครับ
ปลูกเทื่อแรกนี่ปลูกพืชชนิดใดครับผักอิหยัง
ปลูกเทื่อแรกผมก็ปลูกพืชผักบ้านเฮานี่ครับผักกาดผักเนี่ยผักหอมสะระแหน่พวกนี้แหละ
อืม ครับ
บัดนี้ก็สลัดนี่มาทีหลัง
ครับ
<laughs> ที่แรกก็ปลูกลองๆเบิ่งเขาว่ามันมันปลูกยากแท้
อืม
เฮาก็ลองเบิ่งกันนะว่ามันปลูกไปปลูกมามันก็จากเฮ็ดได้เหรียญมันก็
ครับ
กลายเป็นมีรายได้ครับพื้นที่ส่ำนี้ผมได้แต่ละรอบผมได้
อืม
สองสามพัน พุ่นนี่ครับ
อ๋อ สองสามพันต่อต่อรอบ
ต่อต่อต่อรอบครับ
รอบหนึ่งประมาณจักเดือนครับ
ครับคือ
หรือว่าจักอาทิตย์
รอบหนึ่งก็ รอบหนึ่งของอายุสลัดก็สี่สิบห้ามื้อ
อ๋อครับ
ครับสี่สิบห้ามื้อ
อันนี้ก็เป็นอิหยังนี่ครับ ปลูกใน
อันนี้เป็นสั้นครับเป็นสั้นปลูกปลูกในกระถางเขาจะมีปลูกในกระถางครับ อันนี้จะเป็นเขาเอากระดาษไอ้พวกไอ้ขยะนะครับที่เขาเอาไปถิ่ม
อ๋อ ครับ ครับ
เขาก็มาเฮ็ดเป็นนี่ครับดัดแปลงเป็นกระถางดอกไม้กระถางปลูก
ปลูกได้จั่งซี้ก็ได้บ่ครับ
ได้ครับได้ได้ผลผลิตดีซ้ำครับ มันเป็นไอ้ถุงไอ้อาหารของไก่ชนครับเพิ่นเอาไปถิ่มผมก็เลยเอามาดัดแปลงคันตอนนี้มันต้นต้นทุนหลาย
อืม ครับ อันนี้ก็งามคือกัน ครับ
อันนี้เราบ่ได้ใส่หยังเลยเราพยายามเซฟทุนให้ได้มากที่สุดครับ
อืม ครับ
คือพยายามบ่ต้องลงทุนหยังหลาย
อืม
เราเอาเรามองวัสดุที่อยู่รอบข้างเราก่อนเราก็เอามา
ครับ
ดัดแปลง
อันนี้คือของเหลือใช้จากเพิ่นเนาะ
ประยุกต์ แม่นครับของเหลือใช้ครับ
ครับผม
อย่างนี้ก็ปลูกก็ได้กินอยู่ครับใส่ซ้ำนี่ปลูกบักเขือ
วิธีการดูแลจั่งใดครับให้ผักงามนอกจากการเตรียมดินแล้ว
ดูแลคันเราใส่แต่ปุ๋ยมันก็บ่งามเดะครับคันเราขาดการใส่ใจดูแล
อืม
ครับไอ้ผักเรามันก็สิมีบ้งมีหนอนมีแมลงมายามแลงเราก็มาส่องไฟเก็บออกส่องไฟเก็บหนอนเก็บนั่นออกเพราะว่าหนอนแมลงนี่มันสิมักออกยามไอ้หลังจากตะเว็นค่อยนะถ้าช่วงร้อนๆมันบ่ค่อยออกมาเราสิเห็น
ครับ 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 หลังจากที่เราเก็บผลผลิตสี่สิบห้ามื้อแล้วเราต้องเปลี่ยนดินบ่ครับหรือว่าจั่งใด
เปลี่ยนดินครับตากดินครับนี่ผมเอามาตาก
อ๋อเอามาตากจั่งซี้ก่อน
ตากครับตากดิน
ครับ
ตากดินก่อนไว้ก่อนจักเจ็ดมื้อ
ครับ
เสร็จแล้วอันต่อไปเราก็หมักไว้เด้ครับหมักดินไว้แล้ว
อืม
คือเราสามารถเปลี่ยนกันได้เลย
ครับ
สับเปลี่ยนกัน
อันนี้คือตากเพื่อที่จะเอาไปลงใหม่อีก
แม่น แม่นครับตากเพื่อไปปรุงใหม่ใส่อินทรีย์วัตถุใส่ปุ๋ยคอกใหม่
ครับ อืม สิใช้ได้จักเทื่อครับ
มันก็เขา
จั่งสิแบบ
ใส่ได้ตลอดเลยครับ
ก็คือเวียนอยู่จั่งซี้เนาะครับอ๋อครับ
เวียนอยู่จั่งซี้ตลอดคือ แรกๆนี่มันจะหนักเนี่ยช่วงเราบ่ทันมีดินเราก็ไปหาดินมาก่อนพอแต่มันอยู่โตแล้วมันเราก็
ครับ
สามารถเอาดินเนี่ยเอาดินเก่าเฮามาตากแล้วก็ผสมแล้วปลูกใหม่
อืม ครับ จังซุ่มนี่ได้ประมาณจักมื้อแล้วครับนี่
ซุ้มนี่ได้ประมาณสี่
คือจังงามๆกว่าหมู่เนาะ
สามสิบกว่ามื้อครับนี่สามสิบครับสามสิบกว่ามื้อ
ครับ
งาม
จังอันนี้เขาเพิ่นขายกันจั่งใดครับ
ผมขายโลละร้อยครับโลละร้อย
โลหนึ่งกันบ่ครับ
ครับโลละร้อย
ประมาณจักต้นครับบางทีโล
ไว้ผมเฮ็ดมาตรฐานผมเคยเฮ็ดไว้ต้นละห้าขีดครับ ต้นละห้าขีด
อืม ต้นละห้าขีด
ก็โลหนึ่งก็สองต้น
เอาวะปาดได้หลายเถอะวะ
ครับ ครับคือปริมาณนี่โอ้แน่นครับ
ครับ
ผักนี่รับประกันความหวานกรอบครับ เพราะว่า
อันนี้ก็เห็นที่เห็นนี่เป็นน้ำหมักบ่ครับ
น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับนี่แหละตัวพระเอกเฮาอีกอย่างหนึ่ง
จุลินทรีย์บ่ อืม
ไว้สำหรับหด
ครับ
ครับ
อันนี้คือเอามาหดผัก
สำหรับ งานครับหดหดเฮาใส่ตัวนี้แหละ
ครับ
มันก็มีน้ำหมักหลายอย่างอันนี้มันจะเป็นไอ้ อิหยังกะ เวลาเฮาน้ำซาวข้าว
ครับ
เฮาเฮากินข้าวเหนียวเนาะ
จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนี่บ่
แม่นครับเฮาน้ำซาวข้าวมันก็บ่ได้เฮ็ดหยังยากครับนี่ตัวนี้
ครับ
ผมก็เอาน้ำซาวข้าวใส่แล้วก็เอากากน้ำตาลใส่จักช้อนหนึ่งเลย
อืม
ตั้งไว้
ครับ
ประมาณเจ็ดมื้อก็ใส่ได้แล้วครับนี่เฮ็ดแบบง่ายๆ
สูตรนี่เร่งอีหยังครับ
สูตรนี้ก็เร่งความเจริญเติบโตครับตัวนี้ก็คือกันเฮ็ดให้
ครับ
ถ้าเป็นการราดรดเนี่ยมันก็เฮ็ดให้ผักหวานกรอบ
ครับ
แต่ถ้าฉีดพ่นเนี่ยยิ่งนั่นก็ เก่าอีกครับ
อืมครับ
แต่ถ้า
ใส่หลายปานใดครับต่อต่อต้น
ถ้า ใส่อันนี้อันนี้ใส่หลายปานใดก็ได้ครับ
ครับ
นี่เพราะว่ามันบ่เป็นกรดเนาะแต่ตัวนี้เราใส่หลายบ่ได้มันเป็นกรด
ครับ อืม
ใส่หลายงามหลายมันบ่แม่นเด้ครับพวกจุลินทรีย์ตัวนี้
ครับ
<laughs> คือมันเป็นกรดเราไปหด เราใส่หลายเราไปหดเนี่ยต้นไม้ตาย
ครับ อันนี้คือสูตรที่เรียนมาจาก
แม่นครับ
YouTube แม่นบ่ครับ
แม่นครับเรียนมาจาก
ครับ
YouTube
อืมครับ จุดเริ่มต้นของการขายผักข้างบ้านนี่มันมาจั่งใดครับ
คือตอนแรกผมปลูกผมก็ โพสต์ลงไลน์ก่อนว่าเออเรามีผักชนิดนี้
ครับ
ทีแรกก็ไปแจกก่อนละให้ซิมเบิ่งก่อน
อืม
อ่า หลังจากเพิ่นติดใจเพิ่นก็ มาขอซื้อเรา
ครับ
ขอซื้อเรา ตัวนี้ก็
อันใดครับที่ที่ขายได้ที่แรกนี่
ที่แรกคือกินโอ๊กเลดโอ๊กครับ
ครับ
คือตอนนี้ มันอยู่ ชั้นอนุบาลอยู่กินโอ๊กเลดโอ๊กตอนนี้
ครับ ประมาณจากปีมาเหรอหรือว่าจากเดือนมาเหรอ
ผมผมเฮ็ดตั้งแต่หน่วยผมสี่ห้าปีแล้วเดะครับผมเฮ็ดนี่ครับ
อ๋อครับที่สามารถแบบมีคนมาซื้อเรื่อยๆที่บ่
มีครับ แม่นครับ
ครับ
แต่ว่าช่วงหน้าฝนนี่จะลำบากแหน่ หน้าฝนนี่ดูแลยาก
ครับผม
เพราะว่าเราบ่มีโรงเรือนเนาะ
ครับ
เราบ่มีโรงเรือน
อีหยังนี่ครับหน่อยนี่
อันนี้ไอ้ กวางตุ้งดอกไม้ไฟครับดอกไม้ไฟตัวนี้เป็นผักอีตู
อ๋อครับ กวางตุ้ง
ผักอีตู
ครับผม
คือผักสวนครัวที่เรา สิใช้ ประจำนะพวกข่าตะไคร้ใบมะกรูดกะเพราจั่งซี้บักพริกจั่งซี้
ครับ
บักหุ่งจั่งซี้
ครับ
ยามเที่ยงก็มา มาพักนี่
อืม
บ่มีแนวกินก็เอ้ามีไข่มีไข่มีบักหุ่งมีบักเขือเทศมีหยัง
อืม
บ่ได้เสียจักบาทครับ
ครับ
<laughs> เราก็เอาเฉพาะในสวนเรานี่แหละ ปลูกบ่ได้แต่ผักผงชูรสครับ
อืม
<laughs>
<laughs> ครับ <laughs> อันนี้กับแปลงสลัดนะครับ
แม่นครับแปลงสลัดครับ
แปลงสลัดกับแปลง
สลัดใกล้ใกล้แล้วครับใกล้ได้เก็บเกี่ยวแล้ว
ครับ อืม
ตอนนี้ ผมก็
วิวิธีเก็บเก็บจังไดครับถ้าถ้าต้นพวกนี้
ต้นส่ำนี้เราก็ถอนเลยครับจะเป็นถอนหรือก็ตัดก็ได้ครับตัด
ครับ
ตัดเหงามันนี่ แล้วก็เราไปล้างแล้วก็
อ๋อเอามีดตัดจังซี่บ่ครับ
แม่นครับมีดตัด
ถ้าเฮาลกจังซี่ได้บ่ครับเป็นหยังบ่
ลกลกได้ครับแต่สมมุติว่าเราอยากส่งไปให้พี่น้องทางไกลเองสิเราก็บ่ต้องตัดราก
อ๋อ ครับ
แต่ว่าผักผมนี่ ลองเก็บเบิ่งได้แล้วประมาณสองอาทิตย์เก็บได้
ครับ
ในตู้เย็นแล้วก็เราซีลถุงดีๆนะครับ
ครับ
ผักก็ยังสดยังนั่นอยู่คือเก่า
อืม
เพราะว่าเราปลูกแบบอินทรีย์นะครับ
อันนี้ ครับอันนี้คือเป็นการปลูกหลังบ้านอีหลีนะครับเนาะ
ปลูกปลูกหลังบ้านครับหลังบ้านพักนะครับพื้นที่หน่อยๆนี่ครับได้ทำเงินได้
หลังบ้านพัก ครับ ต่อเดือนเนี่ยประมาณจักบาทครับ
ต่อเดือนนี่ผมประมาณพันสองพันนี่แหละครับต่อเดือน
อืม ครับ
ครับ
ก็เป็นรายได้เสริมไปเนาะ
ถ้าเรามี งานครับ
ของก็ได้กินพร้อม
ครับเพราะว่าเราก็มีงานหลักอยู่แล้วอันนี้เป็นงานอดิเรกงาน
ครับ
เสริมก่อนไปเฮ็ดงานแล้วก็หลังเลิกงานเราก็ใช้เวลาดูอยู่กับมัน
ครับ ครับผม
ก็มีความสุขดีครับ <laughs> เปิดยามเช้าออกมาโอ้เห็นต้นไม้เห็นผักเรา
อืม
เขียวงามมีการเจริญเติบโตเราก็ ดีใจ
ครับ
มีความสำบายใจ
โอ้อันนี้ก็มีอีกครับไปหอดไซนี่ครับ
พุ่นครับเดินฮอดฝั่งทางพุ่นครับยาว
โอ้
ครับ
ปลาไหลตัวนี้
แม่นครับมีคือเรามีทุกอย่างครับนี่จั่งมะเขือเทศจั่งซี้
ครับ
ไว้เราอยากกินตำบักหุ่งเราก็เก็บ
ครับ
บักนาวเราก็มี
อันอยู่หลังบ้านเพิ่นนี่เพิ่นบ่ว่าบ่ครับจังได
บ่ครับคือพื้นที่ตรงนี้มันเป็น มีหินครับบ่มีผู้ใดปลูกอยู่แล้ว
อืม
อ่าผมก็เลยขอขอเพิ่น
ครับ
ว่าให้ขอพื้นที่ทำกินนะ ผมก็บ่ได้แพงนะครับหลังบ้านนี่คือผมเลี้ยงได้เบิดเลย
อืม อืม
<laughs> ผู้ใดอยากกินหยังก็คือมาเอาผมบ่ได้แพงครับ
ครับ
คือก็คือว่า พอเพียงพอเพียงนี่ ไอ้หลังหลังนี่อ่า
ครับ
การพอเพียงนี่คือเวลาเฮ็ดกินน่ะก็ สามารถเก็บกินได้
ครับ
ครับคือผมบ่ได้แพงนะครับ
คือผู้ใดอยากมาเก็บก็มาเก็บเนาะ
แม่นครับ
ครับ แต่ว่าคันมีน้ำ
การมันก็เป็นการให้ทานอีกอย่างหนึ่งครับ <laughs>
ครับ แต่คันจะให้เงินก็แล้วแต่สิให้จั่งซี้บ่ครับ
แม่นครับแล้วแล้วแต่ศรัทธาแหละครับ
ครับผม อันนี้เลี้ยวไปนี่คือหยังครับเนี่ยเลี้ยวไล่นี่
ตัวนี้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับอันนี้
อ๋อป๊าดคือหลายเลยครับ
ผมผมเฮ็ดผมเฮ็ดไว้ใช้แล้วครับ ผมเฮ็ดไว้จำหน่ายนำ จำหน่ายทางออนไลน์กับจำหน่ายทางเพจนะครับ
อ๋อ ขายจั่งใดครับนี่เพื่อ
ขวด
ท่านผู้ชมสนใจครับ
ขวดละ ถ้าขายอยู่หน้าร้านมันก็ยี่สิบทางออนไลน์ก็ยี่สิบห้า
ครับ
ครับ
อืม ไอ้คือสูตรนี่แม่นบ่ครับที่เราใส่อยู่ในแปลงผักของเรา
แม่นครับแม่นแม่นสูตรนี้แหละครับผมเอา
ครับ
หด สองมื้อพ้นหดเทื่อ
ครับ
สองมื้อหดเทื่อ ผสมรวมกันเลยอย่างละเล็กละน้อยพวกน้ำเศร้าเขามันก็มีน้ำหมักผลไม้นำครับ
อ๋อ
น้ำหมักผลไม้
อืม
มันสิเฮ็ดให้ผักเรากรอบหวาน
ครับ คือมีหลายคือมีสองสีบ่ครับ
ตัวนี้จะเป็นสีเขียวเด้อครับนี่สีเขียว
ครับ
มัน
มันทันได้ขึ้น
เพราะว่ามัน มันบ่แดงนะครับมันเป็นสีเขียวมันมีสองสองแบบเพราะว่า
ครับ อืม
สีเขียวอันนี้ผมก็ ผสมคือกันนี่เดะแต่มันออกสีเขียวผมก็บ่
ครับ
อืมเข้าใจคือกัน
ไปฮอดพุ่นแล้วติครับ
แม่นครับฮอดนั่นสุดฮอด
อืม ง่ายๆเบิ่งโซนพุ่นครับ
ครับ ผักสวนครัวอีหลีเด้อครับเนี่ย <laughs> ผักสวนครัวหลังบ้านครับ
ครับ
พื้นที่ส่ำนี้แหละครับก็สร้างรายได้ ให้เราได้ ถึงว่าจะมันสิบ่ได้หลายแต่มันก็อย่างอย่างน้อยมันก็มี
ครับ
เงินเข้ามาใน กระเป๋าเราเนาะ
บ่เสียเงินแต่ว่าก็มีเงินเข้าพร้อม
บ่เสียเงิน แม่นครับเรื่องผักนางต่างหญ้านี่เราบ่ได้ไปซื้อตลาดดอก
ครับ
คันจั่งผมกินผู้เดียวเนาะผมกินผู้เดียวผมกินก็บ่เบิด
อืม
แม่นครับกินก็บ่เบิดเพราะว่าบักกูดบักนาวอิหยังมีเบิดครับ
ครับ ครับ
กะเพราข่า ปลูกไว้หมด
วันนี้ลูกค้าหรือว่าผู้มาซื้อเพิ่นมาแต่ไสครับ
เพิ่นก็อยู่ภายในค่ายนี่แหละครับคือ ไอ้ตลาดผมก็ยังบ่ทันกว้าง ผมก็ขายภายในค่าย
ครับ
มันก็บ่พอกันอยู่ <laughs>
ครับ เราก็บ่ได้เน้นขายแบบจริงจังเนาะ
แม่นครับเพราะว่าพื้นที่เรามีจำกัดครับ
เหลือจั่งขาย ครับ
เราสิเฮ็ด ให้มันของมีตลอดมันก็ บ่ได้คือพื้นที่เราน้อย
ครับ ก็ถือว่าเน้นการปลูกเพื่อกินเป็นหลักเนาะครับเนาะ
แม่นครับปลูกเพื่อกิน ปลูกเพื่อกิน
เหลือกินก็จั่งขาย
แม่นครับ
อันนี้เป็นโหระพาบ่ครับเนี่ย
โหระพาครับโหระพาผู้ใดมาอยากผู้ใดอยาก
ผักบุ้งแก้ว
เอ่ออิหยังก็พะแนงแกงพะแนงก็มาเก็บเอาบ่ได้แพงครับ
อืม ต้มมาม่าอยู่ <laughs> นี่ครับ
ต้มมาม่าครับ
อืม
ผักบุ้งก็ปลูกอย่างละเล็กละน้อย
ครับ จั่งฟังพู้นแม่นของเราบ่ครับเนี่ยหรือว่าจั่งใดครับ
เราจิ ฟังทางพู้นบ่ครับ
เลี้ยงแหนแดงบ่ครับเพิ่น
อันนี้เป็นไอ้ แหนอิหยังบุครับแหนให้เป็ดกินครับ
อืมแหนแดงแม่นบ่ครับ
บ่บ่แหนแดงบ่แม่นครับ แม่นแหนแดงแต่
แหนบ้านเฮาสิบ่ครับ
แม่นครับ เป็ดไก่เนี่ยมันกินดี
อ๋อ ครับผม
ตัวนี้จะเป็นรุ่นแม่นครับรุ่น
อันนี้ก็มีปลูกใน ตะกร้าบ่ครับเอ้ย
ปลูกในตะกร้าไอ้สำหรับ
ปลูกในเข่งเนาะ
แม่นครับ
ครับ
ไอ้แม่เพิ่นบอกว่าให้ปลูกให้แหน่เพิ่นสิขึ้นบ้านใหม่
อืม ครับ
เออเพิ่นแต่ว่าเพิ่นบ่มีหม้องปลูกเพิ่นผมก็เลยจัดเข่งให้เพิ่น
อืม
ครับยังมัก มักกูดเนี่ย
อ๋อนี่คืองามแต่ครับ
ครับบักกูดปลูกในเข่งนะครับปลูกจากเมล็ดเลยครับนี่
ครับ
ปลูกบ่ทันได้พอปีซ้ำนี่ครับ
เด็กเด็กเก็บไปครับเนี่ย
อันนี้ตอนนี้คือบ่ทันได้ให้เก็บดอกครับคือมันมันกำลังเจริญเติบโต
เก็บตัวใบเนาะ ครับ
ครับกำลังเจริญเติบโต
นี่คือเป็นโซนสลัดพึ่งโล่งบ่ครับเนี่ยตัวน้อยๆเนี่ย
อันแม่นครับอันนี้ล็อต ตัวนั้นเก็บแล้วตัวนี้ก็สิพอเก็บพอดี
ครับ
มันก็สิเวียนกัน
เวียนกันไปเนาะ
แม่นครับ
แสดงว่าก็ได้ขายเรื่อยๆทุกเดือนทุกอาทิตย์
ก็ ก็ได้ขายเรื่อยๆครับได้ขายเรื่อยๆ
ก็เวียนกันอยู่จั่งซี้เนาะ
แม่นครับ
อืม เริ่มต้นปลูกที่แรกนี่ต้องเฮ็ดจั่งใดครับ
เริ่มต้นปลูกที่แรกสำหรับผู้สิปลูกแม่นบ่ครับ
บ่ไอ้ต้นสลัดนี่หมายความว่าต้องเพาะกล้าเพาะหยังบ่ครับ
เพาะเพาะกล้าครับเพาะกล้าเราเพาะในพีทมอสครับ
ครับ
พีทมอสไอ้เฮ็ดใส่ในตลับนี่ครับ
อัน โฟมขาวๆนั่นบ่ครับ
บ่ครับในตลับนี่ ผมก็เอาพีทมอสใส่
อืม
ผมก็เอาพีทมอสใส่ประมาณนี้แล้วก็เอาในสลัดโรย
ครับ ครับ
แล้วก็ฟอกกี้ฉีดพรมน้ำแล้วก็ปิดฝาไว้
อืม
สองมื้อมันก็งอกแล้ว
ครับ
เราก็มาตากแดดอ่อนๆยามเช้ามันก็สิแตก
อืม
เจ็ดมื้อเราก็เอาไปลงถาด
ครับ
ถาดเพาะ ครับ
จั่งซี้บ่ครับมันสิเริ่มออกจั่งซี้บ่
ถาด อันนี้อันนี้คือผมไอ้ อนุบาลไว้ครับคือผมบ่มีหม้องลงแต่มันอายุมันครบที่จะลงแปลงแล้ว
อืม ครับเอาตามจริงอันนี้ก็คือลงแปลงได้แล้ว
ครับลงแปลงได้แล้ว
แต่ว่าหั้งบ่มีหม้องลง
แม่นครับ
ครับ
บ่มีหม้องลงท่านมีหม้องลง
อืม ก็สิเป็น ทั้งหมดของหลังบ้านเลยเนาะครับเนาะ
แม่นครับทั้งหมดของหลังบ้านครับ
ก็ปลูกซุแนวที่ปลูกได้
ครับปลูกได้ใช้พื้นที่มันเป็นประโยชน์ครับ
ครับ
คือบ่จำเป็นต้องว่าสิให้ นายเพิ่นมาตรวจเราก็ สามารถ
อืม
นี่แหละครับเฮ็ด
ครับ
เราเราเฮ็ดอยู่ตลอดมันเวลาเพิ่นมาตรวจมาหยังมัน ก็เราก็บ่ได้ลำบากอิหยัง
ครับ
เราก็มีของให้เพิ่นเบิ่ง ครับ
อืม
ว่าเราเฮ็ดจริงทำจริง
ครับ
เราบ่ได้โม้เราบ่ได้ขี้คุยนะครับ
<laughs> ครับ
ครับ
ปลูกมาแล้วประมาณสามสี่ปีเนาะครับเนาะ
แม่นครับสามสี่ปี
รู้สึกจั่งใดครับกับการเฮ็ด เกษตรหลังบ้านนี่ครับ
ก็รู้สึกว่ามีความสุขครับพอใจในสิ่งที่เจ้าของเฮ็ด โดยการเรียนรู้จาก YouTube ครับ YouTube มันก็มีประโยชน์แหน่บ่มีประโยชน์แหน่เราก็เลือกเอา
ครับ
ตรงใดมีประโยชน์เราก็ นำมา ปฏิบัติประยุกต์ใช้ ในพื้นที่ของเราที่มันมี
ครับ
ตื่นมายามเช้าเห็นผักงามนี่มีความสุขครับ <laughs> ก่อนไปเฮ็ดงาน ก่อนไปเฮ็ดงานก็มาฉีดน้ำรดน้ำรดปุ๋ยให้มัน
อืม
เสร็จแล้วเราก็กินข้าวไปเฮ็ดงาน
ครับ
แลงมาเราก็มาฉีดน้ำให้มัน แต่ว่าผักสลัดนี่ มันนี่ให้น้ำสามสามเวลา เช้าเที่ยงแลงเที่ยงนี่เรามาสเปรย์น้ำให้มันพอชุ่มๆมันสิเฮ็ดให้ผักเราบ่ขมเวลาเรา
ครับ อืม จ่าแผนรู้สึกจั่งใดครับ จากมื้อนั้นฮอดมื้อนี้รู้สึกว่าเจ้าของพัฒนามาจั่งใดครับกับกับการเฮ็ดเกษตรเนี่ย
ก็ รู้สึกว่าเจ้าของก็พัฒนา พัฒนาขึ้น จากที่บ่รู้หยังเลยเรา เฮ็ดแล้วก็เราเรียนรู้ศึกษา เอ่อคือมันเป็นวิทยาวิชาวิทยาศาสตร์อีกอย่างหนึ่งทดลอง หาแนวใหม่ๆมาพยายามปรับปรุงเฮ็ดจั่งใดผักเราสิใหญ่กว่าเก่าจั่งซี้นะ
ครับ
ครับ เราก็ หาวิธี ทดลองใหม่ๆปรุงดินการปรุงดิน
ครับ
เฮ็ดจั่งใดดินเราสิร่วน เฮ็ดจั่งใดผักเราสิงามจั่งซี้ล่ะครับมันก็มีความสุขดีครับความภูมิใจ
ครับ มีความสุขกับการอยู่สวนจั่งซี้บ่ครับ
แม่นครับอยู่สวนผม ใครก็ไปเคลียร์เคลียร์แล้วจิ้มจิ้ม <laughs> มันเฮ็ดนี่มันเพลินไปเรื่อยบ่พอคาวค่ำครับ
ครับ ครับ
เวลานี่ใช้ให้มันเป็นประโยชน์ครับ เพิ่นว่าไอ้ บุญวาสนาเนี่ยธรรมชาติเพิ่นให้มาบ่ส่ำกัน แต่สิ่งที่ส่ำกันก็คือเวลาเพิ่นให้มาเท่ากันอยู่ที่ว่าผู้ใดสิบริหารเวลาให้มันได้ครับ
ครับ
อย่างผมก็เฮ็ดงานไปนำปลูกผักเป็นงานอดิเรก
ครับ
เรียนผมก็เรียน <laughs> ครับ
ครับ อยากฝากหยังกับคนที่อยากเฮ็ดคือเราครับ ควรจะเริ่มต้นจากจุดใด ควรจะเริ่มต้นจากหม้องใดจั่งซี้นะครับ
อ๋อ
สำหรับคนอาจจะบอกว่าบ่มีที่จั่งซี้อะ
เริ่ม บ่มีที่บ่มีที่เราก็มีเฮ็ดเฮ็ดให้เห็นแล้วว่าเออคันพื้นที่เราจำกัดเราสามารถปลูกใส่ในกระถางก็ได้ ในกระถางโดยถ้าเราบ่อยากลงทุนหลายเราก็ไปหา ขยะนะครับมารีไซเคิลว่าให้มันเป็นกระถาง แล้วก็เอาต้นไม้เอาผักมาปลูก ครับ การปรุงดินปรุงหยังก็บ่มีหยังหลายก็คือ มีอินทรีย์วัตถุเป็นพวกใบไม้แห้ง
ครับ
หน้าดินปุ๋ยคอก แล้วก็น้ำหมักครับน้ำหมักจุลินทรีย์มาผสมเข้ากัน แล้วก็หมักไว้สิบห้ามื้อแล้วเสร็จแล้วเราก็มาใช้ใช้ได้
ครับ
ครับ
ถ้าอยากเฮ็ดควรจะเริ่มต้นจากหม้องใดครับ
ถ้าถ้าเฮ็ดนะครับ
ครับ
ก็คือเริ่มต้นจาก เอ่อ เราต้องกล้าที่ลงมือ
ครับ
อ่าถ้าเราว่าบ่มีเวลาจั่งซี้บ่มีเวลา โอ้ยผมก็จักสิว่าจั่งใดเนาะบ่มีเวลา
<laughs> ครับ
ทุกคนเนี่ยมีเวลาส่ำกันล่ะครับผมก็บ่มีเวลาเด้อก็ อยู่ที่ ตัวเราล่ะครับ
ครับ
เราควรที่กล้าที่สิเฮ็ดสิลองสิทำคันเราคิดว่าเราเฮ็ดบ่ได้บ่ได้อยู่หั้นเราบ่เฮ็ดบ่ทำมันก็
ครับ
บ่เกิดผลบ่เห็นผล
ข้อดีของการเฮ็ดเกษตรครับ
ข้อดีของการเฮ็ดเกษตรหนึ่งคือเราได้อยู่ได้กิน
ครับ
ครับ ผักที่เราปลูกเองเรารู้ที่ไปที่มาของมันว่าเออเราปลูก เราบ่ได้สารใช้สารเคมีเรากินเราก็สบายใจ ครับก็ดี บ่ได้เสียเงินซื้อผักซื้อนั่น
อ่ะแล้วก็มีรายได้พร้อมครับหนึ่งสองสามครับ
เอ่อ แล้วก็ สองนี่ก็คือมีมีรายได้มีรายได้ ถึงมันสิบ่หลายเราก็ อย่างน้อยก็เป็นรายได้ของเรา พอได้ ใช้ซื้อเครื่องปรุงเครื่องหยังไปครับ
โอเคครับสำหรับมื้อนี้รายการเกษตรกรไทยก็ขอบคุณจ่าแผนนะครับที่พายางชม
ครับ
สวนหลังบ้านนะครับเนาะ
ครับ
รายการขอบคุณมากๆครับ